ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมิน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย รายงานการจัดกิจกรรมสืบเสาะอิสระ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม โดยใช้ประสบการณ์ตรงของนักเรียน นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยมีครูเป็นผู้คอยกระตุ้น เพื่อให้นักเรียนเกิดความสนใจการเรียนรู้มากขึ้น การทดลองวิทยาศาสตร์เป็นกระบวนการแสวงหาความรู้ และค้นคว้าหาคำตอบในสิ่งที่นักเรียนเกิดอยากรู้หรือสงสัยด้วยการหาคำตอบด้วยวิธีการต่างๆ กิจกรรมสืบเสาะอิสระของนักเรียน ระดับประถมศึกษาปีที่ 3 นักสำรวจเรขาคณิต จุดประสงค์ของกิจกรรม 1. นักเรียนสามารถจำแนกเรขาคณิตได้ 2. นักเรียนสามารถอธิบายลักษณะของเรขาคณิตได้ 3. นักเรียนมีทักษะการสังเกตตามกระบวนการวิทยาศาสตร์ วัสดุ 1. แบบบันทึกนักสำรวจเรขาคณิต 2. ดินสอสีไม้ ไม้บรรทัด 3. แบบจำลองเรขาคณิต ขั้นตอนการดำเนินกิจกรรม 1. ให้นักเรียนสังเกตสิ่งต่างๆ รอบตัวภายในห้องเรียนของตนเอง โดยครูอาจจะใช้คำถามกระตุ้น คำถาม สิ่งของใดบ้างภายในห้องมีรูปร่างเรขาคณิต 2. ให้นักเรียนสำรวจสิ่งของต่างๆ ภายในห้องตามเรขาคณิตที่กำหนดให้ จากนั้นนำมาแลกเปลี่ยนและนำเสนอหน้าห้องเรียนจากสิ่งที่ตัวเองสังเกตเห็น สำรวจและค้นหา นักเรียนออกไปสำรวจสิ่งรอบตัวทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ค้นหารูปเรขาคณิตพื้นฐาน เช่น วงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมคางหมู และอื่นๆ บันทึกรายการของสิ่งของที่พบ พร้อมระบุรูปร่างของมัน 3. บันทึกข้อมูล ให้นักเรียนวาดหรือถ่ายรูปสิ่งของที่พบมาแล้วระบุชื่อรูปเรขาคณิตของแต่ละสิ่ง ใช้ตารางบันทึกผล 4. สรุปผลและนำเสนอ นักเรียนจัดทำรายงานสั้นๆ หรือทำโปสเตอร์ที่แสดงผลการสำรวจของตนเอง อธิบายว่ารูปเรขาคณิตแต่ละแบบมีลักษณะอย่างไร และพบเห็นได้ที่ไหนในชีวิตประจำวัน คำถามชวนคิด 1. ทำไมสิ่งของรอบตัวเราถึงมีรูปทรงเรขาคณิตที่แตกต่างกัน 2. ถ้าโลกนี้ไม่มีรูปทรงเรขาคณิตชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปอย่างไร 3. รูปร่างของอาคารและสิ่งปลูกสร้างมีผลต่อความแข็งแรงหรือไม่ ประโยชน์ที่ได้รับ 1. นักเรียนสามารถเชื่อมโยงแนวคิดทางเรขาคณิตกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวได้ 2. ส่งเสริมทักษะการสังเกตและวิเคราะห์รูปทรงเรขาคณิต 3. ฝึกทักษะการจดบันทึกและการนำเสนอข้อมูล ข้อดี ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านการสำรวจจริง พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ นักเรียนได้ฝึกการเปรียบเทียบรูปทรงเรขาคณิตที่พบ และเชื่อมโยงกับสิ่งของในชีวิตประจำวัน กระตุ้นความสนใจและความคิดสร้างสรรค์ การให้เด็กๆ ออกไปค้นหาสิ่งของและวาดรูปหรือถ่ายภาพช่วยให้เกิดความสนุกสนานและไม่น่าเบื่อ ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม หากทำเป็นกลุ่ม นักเรียนจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และฝึกการทำงานร่วมกัน ช่วยพัฒนาทักษะการบันทึกข้อมูลและการนำเสนอ ผลที่เกิดกับนักเรียน 1. นักเรียนสามารถจำแนกประเภทของเรขาคณิต 2. นักเรียนสามารถอธิบายลักษณะของเรขาคณิต 3. นักเรียนมีทักษะการสังเกตตามกระบวนการวิทยาศาสตร์ ทักษะที่เกิดกับนักเรียน 1. ทักษะทางสังคม 2. ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ 3. ทักษะส่วนบุคคล 4. เจตคติที่ดีทางวิทยาศาสตร์ 5. ทักษะทางคณิตศาสตร์ 6. ทักษะการคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา 7. ทักษะการสื่อสารและการนำเสนอ 8. ทักษะการทำงานร่วมกัน 9. ทักษะความคิดสร้างสรรค์ กิจกรรมนี้ไม่ได้ช่วยแค่การเรียนรู้เรขาคณิตเท่านั้น แต่ยังช่วยพัฒนาทักษะด้านการคิดวิเคราะห์ การสื่อสาร การทำงานร่วมกัน และความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญต่อการเรียนรู้ในอนาคต